สวัสดีครับพบกับ ช่องบันดาลนะครับ นี่ วันนี้มาพามาดูฟักทอง ทันตะวันแต่ว่า ฟักทองอ่ะมันโดนอันนี้กินแต่ผมซื้อยามาดูดิ เป็นยาใส่นี่ครับ ทิ้งเป็นกองเลยตัวมัน เยอะมากนี่ผมเททิ้งไปรอบหนึ่งแล้วนี่ ดูครับเต็มขวดเลย นี่ขวดนี้นะไม่งั้นนะครับฟักทองเราโดนหมดเลย แต่ผมไม่ได้ฉีดยานะ นี่ผมไม่ได้ฉีดยา ไม่ได้ฉีดยาเลยใช้แค่นี้แต่ก่อนไม่ใช้ตอนที่ยังไม่ซื้อมาใส่อะ มันเจาะมันวางไข่ครับ ดูฟักทองเต็มเลยครับ นี่ก็เต็มขวดเลยครับข้างล่างนี่ เห็นไหมครับ เห็นทานตะวันดอกนี้ไหม นี่ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9ครับ
พิกกีโกปิจี้โก เจฟกูดี้กำลังโจมตีคุณ โต้กลับทันที
9นี่มาดู นี่มาแอบดูตัวนี้ นี่ เห็นไหมครับ เต็มเลยสารล่อแมลงวันทองนะครับ ใน Lazada นี่ครับ ดูนะ เต็มเลยเต็มป๋องเลย ป๋องเลย นี่ก็มีครับ ใส่ไว้ตามที่ตามไร่ครับไม่งั้นมันเจาะหมดครับมันเจาะแล้วมันวางไข่ นี่เดี๋ยวให้ดูลูกที่มันเจาะแล้ววางไข่ แต่ผมแค่ออกทัน <coughs> เดี๋ยวก็แดงไปเลยครับ นี่ ครับ ทองลูกนี้ นี่มันเจาะข้างบนนี่ ตอนเล็กๆมันเจาะแล้ววางไข่ผมแกะออก เลยฟักทองลูกเล็กลงไปเลย บวบก็เจาะนะครับเสียไปตั้งเยอะบวบ แต่ใช้ตัวนี้ดีครับ นี่ดูนี่ ขนาดนี้เราอยู่นะนี่มันมาเต็มเลยเนี่ย ดูก้นกระป๋องดิถ้าเทนี่โอ้โหถ้ามีปลานะ ปลาเลยนี่ฟักทอง ทองกำลังเป็นเต็มเลยครับ ถ้าไม่ดักไว้เสร็จเลย มันก็มีครับ นี่มาดูนี่ นี่ครับ เห็นไหม เต็มเลยนี่สั่งมาอีก2 ขวดรอบหลังนี่ ต้องใส่ไปให้เต็มไร่เลยดูท่าแล้ว ว่าฟักทองเราเยอะ ทองเต็มเลย ช่วยได้เยอะเลยครับ เต่าทองช่างมัน นี่แตงโมกำลังออกดอกเลยครับ นี่ดูขวดนี่ นี่ผมมาอ่อยไว้นี่ ดูดิครับแมงวันทองทั้งนั้นเลย ดู อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในช่อง YouTube ให้หน่อยนะครับ ใครเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ เดี๋ยวจะซื้อมาห้อยไว้ตามเสาให้หมดเลย เนี่ยครับฟักทองทั้งนั้นเลย ฟักทองฟักทอง อันนี้แตงโม แตงโมก็กำลังออกดอกครับ ต้องซื้อนี่มาเพิ่มอีก นี่แตงโมแตงโม ลองปลูกดูไปครับปลูกแบบไม่มีความรู้ เมล็ดฟักทองซื้อเมล็ดแตงโมซื้อมาครับแต่ฟักทองเรา เปิดร้านอาหารครับเก็บเม็ดไว้แล้วเอาเม็ดมาลงมีแต่เม็ดลงทั้งนั้นเลยนะเม็ดฟักทองที่ เอามาขายแล้วเก็บเม็ดไว้ครับ นี่ดูทานตะวันต้นนี้ เห็นไหมครับ ปลูกไว้คู่กับอันนี้เดี๋ยวรอให้ล็อตนี้มัน ออกครบก่อนแล้วก็จะสางออกให้หมดแล้วก็ปลูกใหม่ปลูกเลาะเลาะไปนี่ ตอนนั้นปลูกอยู่กับกอเนี่ยครับ เนี่ย ปลูกอยู่กับกอมะม่วงกออะไรเลยครับตอนนั้นปลูกใหม่ๆยังเป็นที่โล่งๆอยู่ตอนมาปลูกใหม่ๆ ตอนนั้นก็จะมีสแลนขึง มีสแลนขึงสแลนขึงไว้แต่ตอนนี้เอาสแลนออกให้อันนี้มันเป็นร่มให้พวกนี้มันเป็นร่มแล้วครับ นี่ดูดอก แฟงก็กำลังเป็นแต่ว่า ตอนนี้หนักกับแมงวันทองเนี่ยมันจะเจาะวางไข่ มาแต่เช้ามาแต่6 โมงมาผสมเกสรฟักทอง เนี่ย ดูมาดู แอบอยู่ใต้นี่ นี่ ลูกกำลังพอดีเลย เดี๋ยวต้องหากระป๋องมาไว้ตรงนี้สักกระป๋องหนึ่ง งู้นมีทั้งหมด 1 2 3ในนู้นมี4 กระป๋อง5 6 7 8กระป๋องนะครับตอนนี้ เดี๋ยวต้องเพิ่มอีกดักแมลงวันทองอย่างเดียว อันอื่นช่างมัน ไม่รู้นะครับผม แมลงวันทองว่ามันวางจริงครับมันเจาะ นี่ก็จะร่วงแล้วมั้งลูกนี้ ฝั่งนี้ออกรถหลังครับ เหลืองเต็มเลยเห็นไหม มีละมุด นี่ทานตะวัน ทานตะวันนี้เม็ดเขาอันนี้มาครับ เขา นี่ เม็ดเขาปลูกเขาเพาะเม็ดขายครับแต่เขาเพาะต้นอ่อนขาย เพาะต้นอ่อนขายเราก็เลยไป ขอไอ้นี่มันมานี่ครับ นี่ครับเห็นไหม เนี่ยตอนนี้มันเหลืออย่างนี้ เหลือเป็นต้นอ่อนอย่างนี้ เราก็เลยมาผสมกับดินแล้วก็เลยปลูกต้นไม้ ตอนนี้เม็ดต้นอ่อนมันขึ้นมา เนี่ย เห็นไหม ดูดิขนาดเราเคาะไปเมื่อกี้เนี่ย อยู่ก็จง ลูกนี้ก็เกือบแบบพอดีได้นั่นมาทันเลย เลยในฝ่ามือเลยครับตรงนี้เป็นหลายลูกอยู่ ทอง แล้งนะครับแถวนี้ไม่มีต้องเอาน้ำมาเองนะ ต้องเอาน้ำมาเอง มีทานตะวันทั้งนั้นเลย ทานตะวันทานตะวันทั้งนั้นเลย โซนนี้ ขวด โอเคนะครับใครเห็นว่ามีประโยชน์กับการดักแมลงวันทองนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปตอนที่ว่าเอามาติดเพิ่มอีก เอาขวดน้ำยา นะสารเรียกแมลงเองสารอะไรนะสารดึงดูดแมลงวันทอง ขวด100กว่าบาทนะครับใน Lazada 102 บาทหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ถ้าซื้อในราคาถ้าซื้อแบบมีโปรก็จะเหลือ90กว่าบาท80กว่าบาท แต่ก็จะมีค่าส่ง โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูขวดถ้ามีอยู่นะ โอเคครับผม สวัสดีครับ